นี่เห็นไหม เห็นไหมเดินขึ้นมาสวยเลย ขอไมค์ตัวหนึ่งคุยหน่อยได้ไหมคะขอไมค์หนึ่งตัวได้ไหมคะ พี่สาว
พี่สาว
아, 아.
ถือไว้ฮะขอโทษนะฮะเอาล่ะและเราได้ทั้ง8ท่านแล้วและต้อนรับทั้ง8ท่านเข้าสู่โรงรับจำนำคลังสมบัติทอ
자, 첫 번째 게임
ง
시작해 보겠습니다.
วันนี้นายท่านจางแห่งโรงรับจำนำคลังสมบัติทองนะฮะและคุณยุนแชอกนะครับได้นำสมบัติอันล้ำค่ามาให้พวกเราได้ชื่นชมกันด้วยจากปี 1945 มาถึงปี 2023 เลย นี่คืออะไรฮะนายท่าน
지 금 여기 있는 이 의상은 무엇인지 소개 좀 부탁드릴게요.
오,
โอ
이거 제가 직접 입었던 의상인가요?
้
เป็นชุดที่ผมใส่ถ่ายจริงๆครับ
ว้าว คุณ hansohee ฮะ
네, 저도 첫 등장 때 입었던 옷이에요. 네.
เป็นชุดที่ใส่จริงๆตอนที่เป็นซีนแรก
근데
ของคุณ
ว้าว
발이 좀 추워 보이네요.
แต่ว่าเท้าเขาดูแบบดูหนาวเนาะ
ฮะเท้า
เท้าอะ
<laughs> คุณดูละเอียดมากเลยฮะ
너 무 디테일하게, 네, 세세하게 그런 부분 까지.
ถ้าเท้าคุณเป็นแบบนี้คุณ hansohee ไม่เมื่อยเหรอฮะน่ะ
근데 한솔 씨 발은 너무 많이 힘 들어 보이죠?
เขย่งตลอดเวลา
힘들어 보이네.
ใช่ดูเมื่อยมากเลย
ครับ ครับเอาล่ะวันนี้เอาชุดในการถ่ายทำมาให้ดูกันแบบของจริงเลยมาถึงเมืองไทยเลยก็ไม่ได้เอามาเปล่าๆนะฮะเพราะว่าจะให้ทั้ง8ท่านเนี่ยร่วมสนุกเล่นเกมไปกับเรา เงียบเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบ เห็นไหมครับว่าตรงหน้าอกของแต่ละ ชุดเนี่ยมีป้ายติดไว้นะครับซึ่งป้ายนี้เป็น serial number เวลาเอาของไปจำนำก็จะมี serial number ติดอยู่ตรงหน้าอกอยู่แล้วนะฮะแบบนี้จะมี serial number ประจำชิ้นแต่ละชิ้นของจะพูดอะไรเนี่ย
지금 말이 혀가 꼬여가지고 계속 번 복된다 고 죄송하 다 고.
ประจำแต่ละชิ้นของที่จำนำอยู่แล้ว
네, 전당 포에다가 물건을 맡기면은 그 물건 자체에도 serial number라는 게 생기는데, 그래서 그 아이디어를 따와가지고 저희가 이 게임을 할 거예요.
นะฮะ
지금 이 두 의상이 금옥당에 맡겨져 있는 아주 아주 소중한 물건이라고 하고, 지금 보시면 앞에 걸려져 있는 게 그 넘버, serial number입니다. 그래서 그 번호를 우리가 같이 맞추는 거예요.
ทุกคนรู้สึกไหมครับว่าพูดนิดเดียวแปลยาวมาก
เริ่มเลย
เริ่มเลยโอเค
เริ่มเลย
เริ่ม วิธีการคือ เดี๋ยวจะให้ทั้งสองท่านเนี่ยแต่ละคนทีละคนนะครับบอกโจทย์เป็นคำใบ้ของตัวเลขที่อยู่ในชุดของแต่ละคนนะครับซึ่งทั้ง8ท่านจะต้องทายนะฮะมีเวลาให้ทาย15วินาที ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งไม่ต้องแข่งกันขอให้เขียนให้ถูกเท่านั้นเป็นพอ15นาทีหมดปุ๊บต้องพลิกคำตอบออกมานะฮะพลิกคำตอบออกมาทันทีแล้วเดี๋ยวเราจะมีการตรวจถ้าถูกต้องเช็คแล้วถูกต้องจะได้ผ่านเข้ารอบผู้ที่ผ่านเข้ารอบหนึ่งเดียวเท่านั้นจะได้รับเสื้อพร้อมลายเซ็นของทั้งสองคนโอเคไหมฮะโอเคไหมแล้วรับกับมือเขาบนเวทีเลยโอเคไหมฮะทุกคนเข้าใจใช่ไหมฮะเข้าใจนะส่วนคนที่ตกรอบคุณจะต้องวางเงินไว้ 50,000 บาทบนเวทีเรียนแจ้งศิลปินไหมฮะศิลปินโอเคไหมฮะโอเคไหม
네,
50,000 บาท
이해하 셨죠?
네, 이해했습니다.
เข้าใจแล้วครับ
ฮะ ต้องทำตามนี้นะฮะโอเคงั้นเริ่มที่คุณ parkseojoon ก่อนเลยก็แล้วกัน
박서 준 씨 거부터 먼저 시작을 해볼까 요?
โจทย์ของคุณ parkseojoon คืออะไรอย่าเพิ่งนะแป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงนะฮะ
잠시만 요, 잠시만요, 잠시만요.
พอคุณจะยองแปลเสร็จปุ๊บนุ้ยจะสั่งจับเวลาทันที15วินาทีหมดปุ๊บต้องพลิกนะถ้าคุณไม่พลิกนะฮะ
15초 정도 시간을 드릴 거예요.
ทีมงานจะลากคุณไปหลังเวทีเลยนะ
정답을 쓰시는 15초.
โอเคถ้าพร้อมแล้วคุณพร้อมไหมฮะคุณ parkseojoon คุณพร้อมไหมฮะ
아, 제가 힌트 제 공하는 거 예요?
แป๊บนึงแป๊บนึงฮะอย่าเพิ่งขอโทษฮะขอโทษฮะไม่ฟังเลยพี่เขาบอกว่าให้ทำอะไรนะคะ
네, 제가 주면 되는 거죠?
เดี๋ยวคุณ parkseojoon จะบอกโจทย์บอกจบปุ๊บคุณจะยองแปลเสร็จปุ๊บจะต้องตอบนะฮะตอบปุ๊บเนี่ยให้เวลาตอบ15วินาทีตอบหมด15วินาทีปุ๊บพลิกคำตอบออกมาแล้วดูซิว่าตรงกับหมายเลข serial number ในชุดของเขาไหม
첫 번째 거는 우리 parkseojoon 씨가 힌트를 주시고 제가 통역을 하고 통역이 끝나자마자 15초 카운트가 시작이 될 거예요. 그래서 이제 바로 정답을 써주시고 공개를 한 다음에 그 정답자만이 통과가 되는 겁니다.
ถ้าพร้อมแล้วคุณ parkseojoon ฮะนี่คือโจทย์ของคุณครับ
준비되 셨으면 힌트 부탁드립니다.
네, 힌트 드릴게요. 드라마 경성 크리처의 배경이 되는 연도를 뭘까요? <laughs>
ก็คือซีรีส์เรื่องของเราก็คือซีรีส์แนวย้อนยุคด้วยถูกไหมครับก็คือทุกคนก็น่าจะทราบว่า
ครับ
GyeongSeong Creature ของเราเนี่ยฉากหลังอยู่ในปีที่เท่าไหร่
จับเวลาครับ
시작
จับเวลาฮะ15วินาทีเท่านั้นนะฮะ
15초예요.
ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบไม่มีใครเสร็จก่อนชนะเสียงจับเวลาน่ากลัวมาก
시계 소리가 조금 무서운 것 같다고.
หมดเวลาพลิกป้ายออกมาครับ
네, 오케이. 공개.
คุณ parkseojoon ฮะรบกวนเดินมาตรว
한 번 쭉 맞는 지 정답 을 한 번만 봐주세요.
จความถูกต้องหน่อยได้ไหมฮะ รบกวนตรวจทีละคนได้ไหมฮะคุณพักซอจุน
한 분 씩 한 분 씩 봐주실 수 있을까요? 정답이 맞는지?
네네네.
네?
ใครผิดบ้างฮะใครผิดบ้างใครถูกใครผิดบ้าง
우 와.
틀린 사람 있어요?
정말 다 맞추셨는데요?
ทุกคนตอบถูกหมดเลยอ่ะ
ทุกคนตอบถูกหมดเลยไปดูเฉลยกันด้วยฮะ
와.
네, 한번 정답 공개 부탁드리겠습니다.
네, 정답 공개하겠습니다.
เฉลยนะครับ
และปีที่เกิดขึ้นก็คือปี
정답 은
1945 ถูกทุกคนครับ
네, 1945년도 맞습니다.
แต่จะมีคนเดียวเท่านั้นที่ได้รับซื้อพี่เขาถามว่าเรื่องจริงปะเนี่ย
조금 어려운 방 법으 로 한 분만 뽑으려고 해요.
ล้อมวงฮะล้อมวงโอน้อยออกใครน้อยออกจนเหลือสองคนสุดท้ายเป่ายิงฉุบดูแลกันเองฮะโอเคโอน้อยออกใครน้อยออกไปฮะใครน้อยออกไป
อน้อย น้อยออกค่ะออก
ใครน้อยออกรอเล่นรอบต่อไปโอน้อยออกใครน้อยออกฮะใคร